สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ เป็นเลขแม่นะคะ ทุกคนเป็นเลขแม่ที่แอดเอามานำเสนอเนาะ ก็ให้ในไลฟ์สดไปแล้วนะคะ แต่แอดก็อัดคลิปให้ FC ที่ยังไม่เห็นอีกหนึ่งรอบนะคะ วันหยุดนะคะ วันหยุดแอดก็จะเป็นแนวทางหวยไทยมากกว่า ก็วันที่ 9 วันที่ 10 แล้วเนาะ แป๊บเดียวเองนะคะ หวยไทยจะออกแล้วแอดยังลงแนวทางไม่หมดเลยนะคะ เลขชุดใหญ่นั่นอย่าลืมไปดูนะคะ มาเฮงปังกันเลย เอามาดูเลขแม่นะคะ ทุกคน ชุดนี้เขาไม่ใช้แล้วนะคะ ไปออกแต่หวยลาวพัฒนานะคะนี่ เอาเหลือ 440 นี่ยังไม่ทันได้ออกนะคะ ทุกคน นี่เจ้าของหวยชุดนี้เขาไม่ใช้นะคะ ก็เสียดายไปนะ งวดก่อนนี่แอดก็ได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ พอได้ขับปนนะคะ 401 407 เนาะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เราต้องแปลงเอานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นชุดที่เขาใช้นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ นี่นะคะ เป็นชุดที่เขาใช้นะคะ ภาพไม่ชัดเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ขออภัยค่ะ เมื่อย นี่นะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ ทุกคน แอดกับพ่อนี่กินข้าวเช้าอยู่ มือสั่นอยู่เฮ้ย นี่นะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ เอ้ย ภาพชัดเนาะ <laughs> นี่นะคะ หวยไทยนะคะ เป็นชุดที่เขาใช้ตามนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ทุกคน เข้าวินไปที่ 41 แล้วก็ 64 เนาะ นี่ค่ะ 41 แล้วก็ 64 มี 412 นะคะ มันมา 410 ปะ เนี่ย 41 แล้วก็ 64 นะคะ ทุกคนนี่ แตกไปบนล่าง ชุดเดียว 16 โอ้ ไม่มา มันมา 64 นะคะ ทุกคน นี่ 409 เนาะ 491 นะคะ มา 401 นะคะ แต่แอดก็ให้ FC ดูไปแล้วนะคะ แต่อะไรก็ไม่เจ๋งเท่าเม็ดเดียว 407 หรอกเว้ย แอดว่าเจ๋งเลยเฮ้ย แกทิ้งเฮ้ย แกทิ้ง แกก็เสียดายอยู่นะคะ งวดก่อนเขาก็ไม่ถูกนะคะ เขาไปแค่นี้ค่ะ เขาไปแค่ที่ให้แอดนี่นะคะ สามคู่แล้วก็ล่างแค่นั้นค่ะ เขาก็วัดดวงนะคะ ทุกคน ถูกก็ถูกนะคะ เขาไม่ได้มาว่งมาวินอะไรเหมือนเรานะคะ แต่เราเป็นประเภทแบบว่าได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่เขาแบบเต็มๆค่ะ ไม่มีกลับหงกลับหัวค่ะ 16 ก็คือ 16 19 ก็คือ 19 6 กับ 9 แกบอกว่ามันคนละตัวกัน เวลาถูก 16 ไม่เห็นมีใครบอกว่าได้เงินบ่ซ่าน เวลาซื้อ 16 มันออก 19 สิ ก็แม่นความเล่าหั่นละจ้ะ แอดก็บอกนะ จ้า แล้วแต่ <laughs> ไม่เหมือนพวกเรานะคะ ใช้คำว่าพวกเราไม่ได้นะแอดว่าติ เจ้าผู้เดียวว่าติ <laughs> ยายว่าไม่ใช่ปวกว่าติ เอาแอดก็มักตัวใดแอดก็ไปแล้ว ก็ยังว่าไอ้ตัวสูตรให้ก็ยังไม่ไปนะคะ ไปตัวตัวเองชอบนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยเนาะ เอามาดูนะคะ ของวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 สิงหาคมมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ดูคลิป ดูโฆษณาให้แอดนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจนะคะ นำเสนอแนวทางทุกแนวทางนะคะ จะได้มีแนวทางเฮงๆ หมานๆ ปังๆ ดูกันนะคะ ทุกคนนี่เลย แอดก็เอามานำเสนอเนาะแต่ว่าทุกท่านจะสนองยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ ชอบยังไงนะคะ ชุดนี้นะคะ ไปออกหวยลาวพัฒนาบ่อยๆนะคะ พอบอกว่าจะเอาไปหวยลาวพัฒนานะคะ แกก็ให้ตัวมาจับเองเลยค่ะ ถ้าให้มาตัวมาจับเองอย่างนี้น่าลุ้นอยู่เด้เอา45ก็ออกไปแล้วนะคะนี่5054เอาพูดถึงนะคะ ตั้งแต่หวยไทยออกใช่ไหม ทำไมแอดไม่โทรไปถามเอาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่งั้นทุกคนเอาจับใส่เนาะ50 40เอาจับมันอยู่ในวินเนี่ยแหละค่ะเอาเหลือ860 บาท นี่นะคะ ตัวเขาให้ตัวจริงเลยก็คือ068นะคะ068ชุดนี้นะคะแอดก็เอาไปทั้งไทยทั้งหวยลาวด้วยนี่แหละ068 08 68นะคะอันนี้แอดตัดเองนะคะ ทุกคนชุดนี้นี่เม็ดเดียวค่ะ068ใครจะแปลงยังไงก็แปลงเอานะคะ แต่เขาให้มาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้จับเอาเองนะคะ เอาพูดถึงนะคะ ตั้งแต่หวยไทยออกนี่มันก็ออกอะไร40 50เนาะ45นะคะ เอาเหลือนี่ยังไม่ทันได้ออกนะคะ ทุกคนเหลือ806นี่ยังไม่ทันได้ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย068นี่บอกอันชุดนี้นะคะแอดก็ขอมาทั้ง2ชุดเลยนะคะ เพราะเขาเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ เขาเปลี่ยนสูตรใหม่แต่ตัววินก็ตัวเดิมนั่นแหละค่ะ ตัววินตัวเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ หลายๆท่านก็คงจะชอบแหละค่ะ เพราะว่าเลขน้อยตัวดีนะคะ อันนี้เขาจับให้นะคะงวดนี้เขาจับ4คู่เลยนะคะ แถมนะคะ แถม694 254นะคะ152 491นะคะ694นะคะ อันนี้ตัวแถมนะคะ694เนาะจับเองเลยนะคะ ที่เราเรียกว่าวินนั่นแหละเวลาคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าให้เอาไปจับเอาเองเนาะแอดเขียนแอดก็จะติดคำว่าจับเองมานะคะแอดก็เลยเขียนลงไป เนาะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้รู้จักวงจักวินอะไรเหมือนเราหรอกนะคะแอดก็เพิ่งเข้าวงการนะคะวินเวินนี่นะคะเพิ่งมารู้จักตอนนี้ละค่ะ254นะคะ916นะคะ คือหวยตัวเดิมเลยนะคะ แสดงว่าหวยไทยยังอยู่ตัวเดิมหรือเปล่าคะหวยไทยจะออกตัวเดิมหรือเปล่านี่แกให้วินตัวเดิมเลยนะคะ254นะคะ1นี่นะคะ254 254 916นะคะ นี่คือเราไปจับเอาเองนะคะงวดก่อนนี้เข้าบนล่างได้6ตัวเองทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้เนาะอันนี้ก็เม็ดเดียวนะคะ ล่างเม็ดเดียวแกให้69เม็ดเดียวค่ะ จบค่ะ69เม็ดเดียวเนาะนี่นะคะ254152นะคะ ทุกคน ไอ้491นะคะ491ยังอยู่ทุกคนโอ้จะเอาให้ได้แน่นอนเลย491นี่ดูค่ะก็คือคล้ายๆอันเดิมนะคะ ที่แกจับเลยนะคะก็จับวนอยู่แถวๆนี้แสดงว่าหวยยังลงต่ำหรือเปล่าคะ ไม่บนก็ล่างอาจจะมี6มี9อยู่นะคะ ไม่บนก็ล่างแต่สูตรเก่าให้บนได้ล่ะ068นั่นบอกอาจจะแค่แลดลงล่างอย่างนี้บอกแค่แลดดินี่ค่ะภาษาคนกรุงเทพเขาก็เรียกกันอย่างนี้แหละค่ะแค่แลดนะคะ แอดเป็นคนกรุงเทพค่ะ หยอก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 เลยค่ะ เอาคนกรุงเทพนะคะ คนกรุงเทพเขาก็พูดภาษาแค่แรดหรือเปล่าคะ เอานี่ค่ะ เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ผิดถูกยังไงก็หยิบจับเอาค่ะ จะไปตัวไหนจะยังไงเนาะ พอแอดก็เอามานำเสนอนะคะ นำเสนอ โอ้ย นี่แหละค่ะ ให้ทุกคนได้ดูได้หมานได้เฮงได้ปังนะคะ เมื่อไหร่เราจะแตกสามตัวกันตรงๆสักงวดเนาะทุกคนเนาะ เมื่อไหร่เนาะ เต็มๆ จักงวดเนี่ยได้มาหางเดียวจังซี้เนาะทุกคนเนาะ เอ้ย เลขทงเลขธูปอีหยังก็ว่าไปค่ะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนลองดูค่ะ ก็ตามนี่แหละค่ะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ หวยไทยซะด้วยนะคะ FC ช่องแอดก็ไปทางหวยหุ้นนู่นค่ะ ไปทางหวยหุ้นหวยลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็มาอั้นหวยลาวพัฒนาพวกเจ้า พวกเจ้าพากันเล่นคักหลาย เขาสิมาอั้นหวยลาวพัฒนาพวกเจ้าบาดนี้ หวาย เอา เดี๋ยวนี้คนหันมาใส่ทางลาวพัฒนาหมดแล้วนะคะ ก็สิมาอั้นพวกเจ้าแล้วบาดนี้ เอาได้ยินชัดไหมเนาะ อัดคลิปไปด้วยนะคะ เก็บเส้นผมตัวเองไปด้วย เอาได้ยินชัดไหมนะคะ ทุกคน เอารอให้มัน 8 นาทีก่อนนะคะ ค่อยปิด เอาแคปเอาเลยค่ะ แคปเอาเลยทุกคนนะคะ หมานเฮงปัง โอ้ นี่ก็สวยอยู่เด้ เอาปฏิทินนะคะ เลขปฏิทินยิ่งให้ไอ้นี่อยู่ เอามาจบกันกับเลขปฏิทินพอดีได้ทุกคนนี่ เออ นี่ ไอ้ 658 659 นี่ ห้วย ยายสีว่าได้เฮ้ย นี่ไง ในวินน่ะมันมีอยู่ 658 659 ตัวเดิมเนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะ เนี่ย 658 659 อีชุดนี้นี่เนาะ ไทยละเดือนใดเลยเฮ้ย เดือนสิงหาบ่ 16 สิงหานะคะ เนี่ยเห็นกันหรือยังนี่ เลขทุกเลขไอ้นี่ปฏิทินนี่เห็นบ่นี่ เอ้า เหมือนกันเลยเด้เฮ้ย นี่ เนาะ เนี่ย 658 659 นี่ทุกคนนี่ เนี่ยงวดก่อน 46 ก็ยังมาเต็มๆ นี่ 658 659 มีในวินพอดีเด้นี่ เนี่ย 586 นี่ 589 นี่เนาะ เออ เอา 4 ลงมาอีกนะคะ โอ้ย สวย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 อยู่เด้นี่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงเด้อทุกคนเด้อ ไปแล้วค่ะ เอานี่ค่ะ แคปเด้อ สวัสดีค่ะ